เคยทำงานบริษัทอุตสาหกรรม หรือที่เราเรียกกันว่าสาวโรงงาน เข้ากะ รายได้น้อยทำงานตามคำสั่งทำให้เราตีกรอบตัวเองด้านศักยภาพอยู่แค่นั้นพี่อ้อยได้แนะนำให้รู้จัก กับอาชีพตัวแทนประกันชีวิต ตอนแรกก็ยังไม่เข้าใจตัวแทนประกันชีวิตมีรายได้ยังไงต้องทำงานยังไง ด้วยความตั้งใจค่ะอ่านหนังสือสอบจนผ่าน แล้วได้เข้ามาเป็นตัวแทนประกันชีวิต จุดเปลี่ยนจากงานนี้คือเรื่องรายได้ค่ะ งานเดิมเนี่ยรายได้น้อยไม่ตอบโจทย์ พอเรามีครอบครัวมีลูกค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลย สามีรับราชการไม่ตรงกัน วันหยุดไม่ตรงกันทำให้เกิดปัญหาในครอบครัว จึงได้ตัดสินใจก้าวมาสู่อาชีพตัวแทนประกันชีวิตอย่างเต็มตัว สิ่งที่ได้รับอย่างแรกเลย ก็คือรายได้ 6 เดือน แซงหน้ารายได้จากการเป็นสาวโรงงานมา 13 ปี เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ ไต้หวัน ญี่ปุ่น และรัสเซีย เกินความคาดหมายสิ่งที่เราได้รับจากอาชีพนี้ ระบบการจัดการไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี และการเรียนรู้ให้พร้อม support และเป็นโค้ชให้ทุกท่าน เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จในจุดเดียวกันกับที่พี่เป็น วันนี้ทีมของพี่พร้อมรับทุกท่านเข้ามาอยู่ในทีมงานแล้วนะคะ